Call Center รูปแบบใหม่นะครับซึ่งผมอยากจะมาเตือนนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวเจเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส เล่า ที่บอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ครับเพื่อนๆครับคือว่าก่อนเข้ารายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส ซึ่งผมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมได้รับสาย จากหญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งมันก็เป็นเบอร์โทรศัพท์น่าจะเป็นเบอร์มือถือ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการจดทะเบียนในประเทศไทยนี่แหละเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นต้นด้วย บวกอะไร ทีนี้ปลายสายเนี่ยบอกว่า ติดต่อมาจากโค้ชคนหนึ่งนะซึ่งผมเนี่ยเคยไปเหมือนกับคอมเมนต์เอาไว้ว่าประสงค์ที่จะเรียนเรื่องการหาเงินทางออนไลน์กับโค้ชคนนี้ ผมก็นึกไปนะฮะเอ๊ะ คุ้นๆแฮะเหมือนว่าเราเคยลงทะเบียนไว้หลายปีมาละ มันเป็นการขายของออนไลน์ในรูปแบบที่เรียกว่า dropship อะครับ ทีนี้ผมก็เอะใจแล้วฮะว่าเอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้สูงว่าปลายสายนั้นน่าจะเป็น call center แล้วก็ไปเห็นข้อมูลของผมนะครับที่ว่าผมลงทะเบียนเอาไว้ ทางทางที่ว่ามันผ่านมาหลายปีนะแต่ณตอนนี้เนี่ยที่ว่ามีคนแจ้งเรื่องเข้ามาว่าบางทีเนี่ย ตัวเขาเองนะครับใช้บริการโทรศัพท์มือถือค่ายค่ายหนึ่ง แล้วก็ไปแสดงความประสงค์ว่าเขามีปัญหาเรื่องของการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ก็เลยไปเขียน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 คอมเมนต์และผู้ก่อเหตุก็มีการติดต่อมาดังนั้นก็เลยสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็จะไปหา พวกข้อมูลต่างๆในโลกออนไลน์นะฮะ อะไรที่ว่ามีการทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะหรือว่า มีการ เข้าไปคอมเมนต์ตามช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้หากว่าใครเจอแบบนี้ครับคุณก็ปฏิเสธไปนะครับไม่ต้องไปพูดคุยต่อเลย แต่ทางออกครับเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้วหลงเชื่อเขาไปแล้วมีการแลกไลน์กันมีการกดลิงก์ไปถูกดูดเงินนะครับหรือว่า ถูกหลอกให้ลงทุนนะฮะอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำนะคือว่าคุณต้องแคปหลักฐานตรงนั้นแจ้งไปที่ธนาคารก่อนเพื่อให้ธนาคารเนี่ยทำการอายัดเงิน อย่างถัดไปนะครับก็คือว่าคุณก็ต้องมีการแจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับและสุดท้ายคือว่าต้องไปแจ้งความที่สภ.หรือว่าสน.ในพื้นที่โดยระบุว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสามนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับหากว่าคุณติดตามแล้วรับรองว่าคุณปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างแน่นอนครับ